ชมพูร่องน้ำแดงจี้มาติดติดติดได้ติดไปติดได้ติดไปจะบอกว่านางพญาคำปิวกำลังจะปิวลอยแล้วล่องปิวลอยล่องจงจูงจูงเพชรชมพูจูงเพชรชมพูตอนนี้บอกว่าดูดีกว่าต้องร่องน้ำน้ำเงินน้ำของพญาคำปิว
เอาแล้วคำพูคำพูคำปิ้วชมพู
คำปิว
ชมพู
คำปิว
ชมพู
และแล้วนางพญาคำปลิวก็หิ้ว เรือเพชรชมพู
เข้าเส้นชัย
ครับผม
เรือดีชัดชัยชัดชัยวัดมีชัยต้าตามมาแล้วจ้า
เอาตามได้ตามให้ติดตามให้ติดเพราะว่าโอ้ยมาดีดีเหลือเกินร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเปิดไผ่แรงแสงได้แล้วนี้ในนามของเรือเจ้าแม่คำหยาดเจ้าแม่คำหยาดเทศบาลตำบลกวนวันส่งเข้าประกวดไล่กำลังจะเปิดภายแรงแสงหนีได้หนีไปหนีให้รอดหนีตลอดปลอดภัยแต่โอ้ยบอกว่าคุณย่าคุณย่าพร้อมยังแก้วอยู่คุณย่าพร้อมยังแก้วอยู่ว่ายังไงชัดชัยนาวาชัดชัยนาวาเงยหน้าขึ้นบอกว่าเออตายแล้วคุณย่าอยู่ข้างหน้าเรานี่หว่าเว้ย
โอ้ยแล้วคุณย่าก็จูงหลานฉัตรชัยนาวาค่อยๆไหล
ไหลเข้าเส้นชัย
เข้า ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้านะครับตัดสินให้เรือเจ้าแม่คำหยาดร่องน้ำแดงร่องน้ำที่หนึ่งเป็นผู้ชนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องรอนานนะ
วังยืนตักพายอย่างสบาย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 ว่าไงเจ้าแม่คำย่อยเจ้าแม่คำย่อยเจ้าแม่คำย่อยเสียพจน์มีเท่าไหร่ใส่ใส่ใส่อัดเข้ามาแล้ว
เอาดูตามสายตาบอกว่าแม่บุญคำแม่บุญคำจะดีกว่าส่วนเจ้าแม่คำย้อยเริ่มจะย้อยไปเพราะว่าสายฝีพายน้อยคนกว่าแรงม้ามันไม่เท่ากันแล้วเจ้าแม่บุญคำก็นำเจ้าแม่คำย้อยไหลเข้า เส้นชัย
นะฮะ
นางคำยาตาคนตาหนีตาคนตาสับตาคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแทรกแลกมาไว้หงแก้วฟ้าก็ไม่ยอมหงแก้วฟ้าก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมันเอสใส่เกียร์สามตามเกียร์สี่ขยี้ด้วยเกียร์ห้าเอาละไว้หงแก้วฟ้าหงแก้วฟ้าตามมาติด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 ให้เรือดีให้เรือดีกันทั้งคู่เอาละไว้ดูว่าหัวตะวันเกิดเสมอกันเรือดีให้เรือดีนางคำหยัดจะเปิดไปผายแรงจะแซงหนีแล้ว
เอาแสงแล้วบอกว่าตอนนี้บอกว่าลงน้ำแดงน้ำคำหยาด คำหยาดจะเปิดพลังแก่แสงแล้วตอนนี้บอกว่าหงแก้วฟ้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อขวาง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 ในบทระเบียดเสียดขึ้นนี้คำหยาดแก้วฟ้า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 คำหยาด เพื่อเข้าเส้นชัย
โอ้โหนี้กรรมการเขามีงานซะแล้ว
น้ำแดงเจ้าแม่บุญคำเจ้าแม่บุญคำหรือเปล่าหรือเปล่ากำลังจะเปิดแผลงแสงได้แล้วตอนนี้แสงได้แล้วว่ายังไงจะทันหรือไม่ทันสำหรับเรือเพชรคำภู
แล้วแล้วเจ้าแม่บุญคำก็ลอยลำพาเพชรคำภูไหล
เข้าเส้นชัย
เอ๊ะนายท้ายฝั่งสีแดง
เออถ้าเห็นนายท้ายแต่ตั้งแต่ต้นพื้นผมภาคได้แล้วนะ
ผมไปเปลี่ยนเสื้อเนี่ยเสียโก้เนี่ย
แต่แต่ก่อนเสือสีชมพู
เสือสีส้มชมพู
เออ
บอกเลย
ไม่ได้
เอาละเว้ยมาดูที่ว่าไอ้ผีพายเขาต่างมาแล้วเรือเจ้าภาพเรือเจ้าภาพอยู่ลงน้ำฝั่งกระดุนฝั่งสปปลาวในน้ำเรือดีแจกไฉเอาวะเปิดไปภายแรงเปิดไปภายแรงจะแสงหนีได้ไม่ได้นี่เมื่อเรือขับย้อยเรือขับย้อยผีพายจะน้อยกว่าแต่ว่าหัวใจเกินร้อยเกินล้านอัดระเบิดระเบิดระเบิดเถิดทองเลยเว้ยนี่เมื่อเรือเจ้าภาพเรือเจ้าภาพลงสู่สายน้ำโขงลงสู่สายน้ำโขงเปิดไปภายแรงคำย้อยจะแสงทันหรือไม่ทัน
เอาไม่ทันลืมไม่ทันแต่ขับย้อยบอกว่ามาน้อยเหลือเกินมาน้อยเหลือเกินแรงสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมชัดชัยนาวาเปิดแถลงแสงได้แล้วตอนนี้แสงได้แล้วแต่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อคำย้อยไล่บทไล่อัดไล่ฟัดไล่เบียดไล่เสียดถีบได้ถีบไปถีบได้ถีบไปแต่บอกว่าชัดชัยนาวาเปิดแถลงแสงลูกจ้า
ชัย ชัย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 
คำย้อย คำย้อย
ชัย
คำย้อย
ชัย
คำย้อย
ชัย
คำย้อย
แล้วเราจะสาวเรือเรือเรือเข้า
เส้นชัย
โอ้นี่สนุก
ครับ ก็ดู
เอาใครชนะเนาะนี่เนาะ
เขาซ้อมเรือใช่ไหมท่าน
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาลำไหนเข้า
เหรอ โอ้ยผมก็เห็น
ตอนนี้น่าจะตัดสินใจได้แล้ว
ใช่ไหม
ครับ ว่าจะเอาลำไหนเข้า
ครับผม
กำลังคิดอยู่ใช่ไหม
เออ
โอ้เป็นตัวผมผมก็ดูแล้วไอ้
จะเอาคำปิวเข้าหรือเปล่า
โอ้ผมเอาหลายๆใบดูแล้วผม
เออ
เออเครื่องเก้าสิบมันสู้ร้อยห้าสิบได้ไงใช่ไหมเออ
ก็เป็นนะฮะผมไม่มีปัญหานะฮะศึกดาร์บี้แมตช์นะฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับผมนะ
เรือที่เข้าก็คือ
นะเรือในร่องน้ำที่สองนะครับ
นางพญา
คำปิว
คำปิวนะฮะก็บวกเข้าไปอีก
จากพี่น้องชุมชนป่าหลวงใช่ไหม
ครับผู้จัดการสายันสิงห์ไตรครับที่ปรึกษานายก
นะครับ
ไม่แต่เที่ยวนี้จะขอไทยขอไทยขอไทยแต่ว่านางคำหยาดจะยอมไม่ยอม
เอาละเว้ยดู
ว่านางคำหยาดจะยอมมาถอยเดี๋ยวนี้ที่เมื่อเจอเรือดีเอาละไว้เจอเรือดีเพชรชมพูต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแทรกแลกกันมาให้เหลื่อมล้ำนำหน้าให้เรือดีนางคำหยาดนางคำหยาดเรือดีเสื้อสีขาวขนเรือสามธงธงสามอันสีแดงเรือเรือน้ำแดงเรือน้ำแดงนางคำหยาดได้ท่าได้ดีได้ท่าได้ดีจะเปิดไฟไฟแรงจะแซงหนีได้ตลอดปลอดภัยได้ไหมเมื่อนางคำหยาดเหลื่อมล้ำนำหน้าเหลื่อมล้ำหน้าเพชรชมพูตามมาตามมานางคำหยาดจะเปิดไฟผายแรงจะแซงและจ้า
เอาแสงได้แสงไปแสงให้รอดแสงตลอดปลอดภัยนางคำหยาดนางคำหยาดชุมชนยอดแก้วส่งเข้าประกวดบอกว่ามาเที่ยวนี้มาเที่ยวนี้ขออีกหนึ่งเที่ยวเพื่อจะเข้าไปเป็นที่หนึ่งที่สองของสายว่าแล้วก็เปิดไฟแรงแสงแล้วแสงแล้วตอนนี้นางคำหยาดว่ายังไงเพชรชมพูไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สี
หยุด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 ออมแรงไว้เถอะเรา แล้วเรือทั้งสองลำก็ค่อยๆไหล
เข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเรือในร่องน้ำแดงเรือนางคำหยาดจากชุมชนยอดแก้วส่ง
จากพี่น้องจากมีชัยทุ่งเจอใครไม่เจอบอกว่าร่องน้ำลึกใส่เสื้อสีแดงๆร่องน้ำสีแต่กางเกงในมันจะใส่ไม่ใส่ไม่ต้องถามแล้วตอนนี้เหลืองนี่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 ไม่ใช่ใครเลยแน่นอนว่าเจ้าแม่บุญคุ้มจะแซงได้ตลอดไป
เอาละเว้ยมาดูดิว่าศึกสาววิแมนบ้านพี่เจอเมืองน้องหรือว่าวัดทุ่งเจอวัดท่าเอาละเว้ยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดในสนามแห่งนี้นั่นก็คือมีชัยท่ามีชัยท่าตามมามีชัยรุ่งมีชัยรุ่งในเรือแม่บุญคำตั้งคนตั้งนี้ตั้งคนตั้งตับตั้งคนตั้งเบียดตั้งคนตั้งเบียดตั้งคนตั้งแทรกแลกลุยแลกแลกกระจายแล้วเว้ยเหลื่อมล้ำนำหน้ามีชัยรุ่งที่หนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
บอกว่ามีชัยท่ามีชัยท่าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่บอกว่าบอกว่าทีท่าท่าต้องไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีตอนนี้ก็คือมีชัยท่าแต่มีชัยทุ่งมีชัยทุ่งลงน้ำน้ำลงน้ำแดงเปิดไฟแรงแสงแล้วแสงแล้วเสียโกโกระวังโกระวังว่ายังไงเปลี่ยนเสื้ออีกแล้วครับท่าน
ถอยท่า ถอยท่า มาเร็วๆมีชัยท่ามาเร็วๆมีชัยทุ่งเขาจะเข้าเส้นชัยแล้ว
เออ
อัดกันอยู่
ก็จะอุตส่าห์ซ้อมว่าทุ่งท่าทุ่งท่าทุ่งท่าท่าทุ่งทุ่งท่ามันไม่รู้ทุ่งนางคำหยัดบอกว่าตอนนี้เป็นรองเป็นรองนี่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 แต่ตอนนี้คำพูดรอก่อนได้ไหม
เอาละเว้ยมาดูที่ว่าเรือแชมป์ปีที่แล้วที่สนามวัดท่ากลางน้ำนั่นก็คือเรือดีหนาพญาคำปิวต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบี ยดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างแทรกแลกมาไว้ไล่บีตามมาติดนั่นก็คือเรือดีนางคำหยาดนางคำหยาดเสื้อสีขาวร่องน้ำสีเมืองฝั่งนู้นตามมาตามมาไม่รู้ตามทันไม่ทันในเมื่อเรือดีนางเอ๋ยนางพญาคำปิวได้ท่าได้ทีจะบินหนีละจ้า
บอกว่านางพญาคำปิวลงน้ำแดงได้ท่าได้ทีปิวออกมาแล้วตอนนี้ปิวออกมาแล้วปิวออกมาแล้วแสงได้แล้วตอนนี้แสงได้แล้วว่ายังไงนางคำหยาดนางคำหยาดโอ้ยบอกว่าเป็นรองเป็นรองก็ไม่ท้อไม่แพ้พอแม่ใส่มาเท่าไหร่ใส่ใส่ใส่กวาดได้กวาดไปติดได้ติดไปแต่โอ้ย คำปิว หิ้ว นางคำหยาด
เอาเส้นชัย ฟ้าหงแก้วฟ้าร่องน้ำที่สองทางฝั่งประเทศสปปลาวเพชรชมพูฝั่งประเทศไทยตามสายตาเขาบอกว่าแก้วฟ้าแก้วฟ้าเริ่มจะไหลไหลไหลขึ้นมาเห็นสมุทรตามจี้ตามบี้ตามบุกดดันกันมาแล้วเรือทั้งสองลำก็ค่อยๆไหล เข้า
เส้นชัย ร้อยกว่าปีเจ็ดแผ่นดินมาแล้วพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าแต่ตัวเรือดีซะเลยผีพายจะเก่งจะเฮงล่องน้ำแต่ต้องถามคำย่อยก่อนว่าเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้
เอาละเว้ยมาดูที่ว่าเรือบ้านพี่เมืองหนองเจอกันใครอยู่ใครไปใครหมดใครอยู่ให้เรือดีล่องน้ำแดงในน้ำเรือแม่คำหยาดแม่คำหยาดเจอคำย้อยเอาเลยคำเจอคำแม่เจอแม่เอาเลยตามคนทั้งนี้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยเพื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือเก็บแผ่นดินอายุเรือสองร้อยปีในน้ำเรือเจ้าแม่คำหยาดเรือดีเรือดีของพี่น้องจังหวัดหนองคายเรือดีของพี่น้องจังหวัดหนองคายเปิดไฟพายแรงเปิดไฟพายแรงไม่รู้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อเรือคำหยาดจะหนีได้หรือไม่ได้
บอกว่าได้หรือไม่ได้ตอนนี้บอกว่าดูดีกว่าดูดีดีกว่าเปิดแผลแสงได้แล้วตอนนี้เจ้าแม่คำหยาดล่องน้ำแดงเจ้าแม่คำหยาดล่องน้ำแดงเปิดแผลแสงแล้วแสงให้รอดแสงตลอดปลอดภัยว่าจะไงคำย้อยคำย้อยถ้าชนะเที่ยวนี้บอกว่าต้องจับสลากแต่เที่ยวนี้ถ้าแพ้ก็ต้องจับเหมือนกันจับอันดับที่สามดูแล้วดูแล้วโอ้ยเงยหน้าดู โอ้ยไม่ใช่อื่นไกลเจ้าแม่คำหยาดอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
โอ้ยน้ำหมากเข้าตากูแล้ววะ แม่คำย้อยก็ถอยถอยลงไปให้แม่คำหยาดจูงแขนเอา
เส้นชัย
โอ้สายใหญ่แห่งเรื่องน้ำโขงอย่างนี้ดูดิว่าเป็นการแข่งขันเรือโบราณกันทั้งคู่ต่างคนต่างหนีย่าคำหยาดเจอนางคำหยาดใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อหัวเรือสำคัญตัวเสมอกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหลื่อมล้ำน้ำหน้ามาเรื่องนั้นเนี่ยเรื่องน้ำแดงเปิดไปมาแดงแซงหนีน้ำเรือย่าคำหยาดย่าคำหยาดจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
อ๋อบอ บอกว่าดีให้รอดตลอดปลอดภัยร่องน้ำแดงน้ำของคุณย่าคุณย่าคุณย่ากับคุณหลานคุณย่ากับคุณหยานนางคำหยาดนางคำหยาดกำลังไล่บทไล่เบียดคุณย่าอยู่แต่ตรงนี้ คุณย่า
คุณหลานก็ยกธงบอกว่าโอ้ยไม่ไหวเว้ย
โอ้
สู้ยาไม่ได้
นะฮะ โอ้ย
โดนน้ำหมาก
เออ
เข้าตาแล้วงง
นะคุณย่าบอกว่าพกน้ำหมากคืนหลานเลย
อ่า พ่นน้ำหมากคืนให้
น้ำหมากเข้าตา
เข้าตาคุณหลาน
นางคำหยาด
อาจารย์เบิ้งในเรื่องสายตาดีเพิ่งบ่เห็นหง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มา
ออกมาแล้
มาแล้วจริงๆจ้
ว
พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเขาบอกว่าคู่ชิงชนะเลิศประเภทขอเอ๋ยขอไข่ในการแข่งขันเรือโบราณของพี่น้องชุมชนมีชัยท่ามีชัยท่าร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายร่องน้ำสีแดงอยู่ฝั่งนี้ในนามของเจ้าแม่คำดอยเจ้าแม่คำดอยย้อยเรือดังเรือดีจากเมืองหมี
า
ใหญ่จากเมืองหมีใหญ่เสียพจน์บางกระชังผู้จัดการทีมเรือใส่กับเรือดีเรือดังมีคำนำหน้าว่าหกแก้วฝาหกแก้วฝาล่องน้ำสีน้ำเงินเปิดพายแรงแสงขึ้นมาเปิดพายแรงแสงขึ้นมาดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปใครติดใครตามใครติดใครตามตามสายตาบอกว่าร่องน้ำสีแดงจะเปิดพายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาบอกว่าได้หรือไม่ได้ตอนนี้บอกว่ากำลังจะห้อยท้ายแล้วสำหรับเจ้าแม่คำย้อยคำย้อยว่าไงเจ้าแม่คำย้อยมีเท่าไหร่ใส่ใส่ใส่ ใส่ ใส่
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิไปกันและกัน ว่าสิบ่หักกัน แล้วเรือไม่รู้เรือลำไหนเข้านะ
แต่ แต่เจ้าแม่คำย้อยก็ปล่อยให้หงแก้วฟ้า หิ้วเข้า
เส้น
เส้นชัยนะครับ
ชัย
ก็ส่งผลให้ เรือหงแก้วฟ้าในร่องน้ำน้ำเงินนะครับเป็นเรือชนะเลิศ ประเภทขอ ส่งผลให้เจ้าแม่คำยอยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับผม ครับผม ครับผมแล้วก็รักษาสถิติเช่นเดิมนะอาจารย์
ครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันเรือในเที่ยวที่ยี่สิบ เป็นการชิงนะครับว่ารองชนะเลิศอันดับสาม ระหว่างร่องน้ำแดง ได้แก่เรือฉัตรชัยนาวาจากพี่น้องชุมชนมีชัยท่า เที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอกับพี่น้องชุมชนยอดแก้วในนามว่านางคำหยาดล่องน้ำสีน้ำเงินทั้งสองลำเรือ
ครับเอาก็ต้องขอเสียงพี่น้องอาคมมีไส้นะ โอ้โหคนเลย แล้วพี่น้องพี่น้องที่มาจากปูนบ้านเดือสีไก่ขอเสียงนะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ล่ะ
นะ
เออ
คู่นี้มันแน่นะครับอ๋อ
มามามาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าออกมาจริงๆแล้วจ้า
จริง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 จากกรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าปล่อยเรือมาในคู่รอบรองเชิญเรือคู่ชิงชนะเลิศรองอันดับสามก็บอกว่าร่องน้ำสีแดงอยู่ฝั่งนี้ในนามของเรือเจ้าภาพเรือเจ้าภาพชุมชนวัดมีชัยท่าในนามของเอกชัยนาวาในนามของฉัตรชัยนาวาฉัตรชัยนาวาเรือดีเรือแรงของชุมชนมีชัยใส่กับนางคำหยาดนางคำหยาดเปิดภายแรงแสงขึ้นมาเอาว่าเอาเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องกลาง
ไม่ลืมตายแต่จะลืมผายแล้วกันท่านเลขาบัญชาบอกมึงอย่าลืมผายด้วยบอกลืมตายได้ลืมเป็นได้แต่อย่าลืมผายบอกว่าร่องน้ำสีเนี่ยไม่ใช่ใครเนี่ยนะว่าชัดชัยนะว่าชัดชัยนะว่าชัดชัยนะว่ามีชัยท่ามีชัยท่าพี่น้องชุมชนมีชัยมาเกือบครึ่งล้านแล้วแต่ตอนนี้บอกว่าจะยอมไม่ยอมต้องถามว่านางคำหยัดจะยอมไม่ยอม
เอาละมาดูว่าเรือดีเรือดีเจ้าภาพในนามเรือชัดชัยนะว่าต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแทรกลุยแหลกแลกกันจ่ายแล้วเว้ยคู่ชิงชนะเลิศอันดับสามอันดับสี่ประเภทเรือยาวโบราณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าภาพล่องน้ำแดงเจ้าภาพเจ้าภาพจะหนีได้ตลอดปลอดภัยไหมล่องแดงล่องแดงเปิดไปภายแรงจะแซงทันหรือไม่ทัน
ถามว่าจะแซงทันหรือไม่ทันจะบอกว่าล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินมาดีเหลือเกินนางคำหยาดนางคำหยาดก็เปิดภายแรงจะแซงแล้วว่ายังไงจะใช้ได้ว่าไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีตอนนี้ติดได้ติดไปติดได้ติดไปเอกชัดชัยนาวา
เอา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 แล้วเอาแล้วจัดใจเลยเอาแรงมาใจจัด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 มาใจเอาจัดใจจัดใจ
คำหยาด
คำหยาด
ชัดชัยคำหยาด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 ชัดชัย เพื่อ เอาเส้นชัย
โอ้โหประทับใจซะเหลือเกินครับก็ต้องรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่กรรมการผู้ทรงเกียรติ ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างร่องน้ำแดงเรือชัดชัยนาวา ร่องน้ำน้ำเงินเรือนางคำหยาด ผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามของเรือ
นางคำหยาด
ก็ขอครูขอครูไปยังผู้จัดการเรือที่เขาทำการแข่งขันทุกลำ
ทุกลำครับทุกลำครับ
เชิญก่อนขอให้มารับเงินด้วยนะครับ
ทีร้อยตรีชัยยายาพรมจากโรงเรียนชุมชนบ้านพลสา
เอาแล้วก็ครับผมครับช่างเอนักรบหมอผีเรือยาวจำลอง
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าตอนนี้เรือคู่ชิงชนะเลิศออกมาแล้วในการแข่งขันเรือกลางภาษาของพี่น้องชาวชุมชนมีชัยเทศบาลเมืองหนองคาย ทุกคนครับบอกว่าสองร้อยกว่าปีฝีพายกันเก่งร่องน้ำจะแห้งไม่แห้งเทพพญานางพญาคำปิวร่องน้ำสองบอกว่าจะยอมจะยอมให้เจ้าแม่หรือไม่
แล้วไว้มาดูที่ว่าคู่ชิงชนะเรือยาวโบราณประเภทห้าสิบสี่ สี่สิบห้า ฝีพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามวัดมีชัยท่าต่างคนต่างหนีต่างคนต่างตามต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแซ่ลุยแหลงแรกกระจายไว้เรื่องน้ำแดงเรื่องน้ำแดงเรือย่าคำหยาดเรื่องน้ำน้ำเงินเทพพญาคำปิวจะเปิดไปมาแรงจะแซงนี่นะจ้า
เอาบอกว่าเปิดแผ่นแรงแสงติดตรงลงน้ำเหมือนนางพญาคำปิวนางพญาคำปิวปิวละล่องปิวละล่องว่ายังไงเจ้าแม่คำหยาดเรือในตำนานเรือในตำนานไล่บทไล่อัดไล่ฟัดไล่เบียดไล่ยี่ติดได้ติดไปติดได้ติดไปแต่ดูแล้วนางพญาคำปิว
หนี
ไหลหนีเขา
เส้นชัย
แล้วบทสุดท้ายบทสรุป สุดท้ายคือไอ้เสา ครับ
ผลการตัดสินคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ เป็นเรือชนะเลิศในการแข่งขันเรือยาวกลางพรรษาชุมชนมีชัยซึ่งเป็นการพบกันระหว่างร่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่คำหยาดร่องน้ำน้ำเงินนางพญาคำปลิว ผู้ชนะ ในเที่ยวนี้เป็นเรือชนะเลิศคือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามของเรือนาง พญา
คำปลิว
ครับ
ส่งผลให้เจ้าแม่คำหยาดได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็สรุปผลการแข่งขันเรือโบราณ แต่ของการแข่งขันเรือยาวกลางพรรษาชุมชนมีชัย ประเภทกชนะเลิศคือเรือนางพญาคำปลิว รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเรือเจ้าแม่คำหยาด รองชนะเลิศอันดับที่สองเรือ นางคำหยาด
นางคำหยาดครับ
และรองชนะเลิศอันดับที่สามคือเรือชัดชัยนาวา เรือประเภทขอชนะเลิศคือเรือหงแก้วฟ้า รองชนะเลิศประเภทขอคือเรือเจ้าแม่คำย่อยผมแล้ว
ครับสำหรับวันนี้นะครับทีมภาคเรือยาวลูกพญานาคเมืองหนองคายก็ขอกล่าวคำว่า
ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ